สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผม โอ้ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โดมสาวน้อยนะครับ ตอนดึกนะครับ ตอนนี้ป๋าเอ็มนะครับ ซื้อของมาทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
่ นี่ช็อตเด็ดเผ็ดมันวันนี้นะครับสิบรอบใส่แพมเพิร์สนะครับผม
ตามสัญญาครับผม
นี่ตอนนี้อยู่ที่โดมสาวน้อย
แพมเพิร์สวิ่งสิบรอบครับผม
แล้วประเด็นคือเขาคนอยู่เยอะมาก
คนโคตรเยอะ ทีแรกไม่คิดว่าแบบตอนกลางคืนเออคนจะไม่เยอะ
<laughs> คน
แต่ดู
ไฟแสงสีเต็มครับเพราะว่ามาวันนี้มาซ้อมเต็มแล้วก็ซ้อมเต็มรูปแบบของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสามสิบเอ็ดนี้นะครับ
เต็ม สุดยอด ใช่ซ้อมเต็ม
เปิดฤดูกาล สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูเวทีใกล้ๆโอ้ยไฟแสงสีอลังการขนาดนี้นะครับ งานสร้างครั้งแรก
พ่อหลอดแกมานั่งดูแกเห็นเราโจเล่นตลกแกเลยบอกว่าเป็นโคโจวงนี้ครับ
ของผมเลยนะครับ นี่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 เสียงก็กำลังเดินไปบอสโจก็กำลังเซลอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์อยู่ข้างหน้ากันนะครับ
สามสิบเอ็ด
ส่วน
สิงหาคมรู้กัน
นี
สาว่น้อยลำเพลินโชว์เต็มสตรีมตั้งแต่มาเอาจะออกมาแบบไหน
ครับผม นี่ป๋าเอ็มนะครับป๋าเอ็มเสี่ยเอ็ม
คนที่ยังไม่เข้ากลุ่มคนที่ยังไม่ซื้อบัตรนิดนึง
เจโอทู นะครับประธานรุ่นเรียบร้อย
ทักที่เพจ
นะครับ
ซื้อบัตร
นี่พี่ๆก็เข้ามาดูที่โดมนะครับ
ออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ไหนโชว์ให้ดูหน่อยดิเริ่มเลย
นี่ครับเวทีแสงสีอลังการ ป๊าดเสี่ยนนท์คือจัดเต็มเท่
เครื่องดื่มเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบแรงเกินไปใจเกินร้อยร่วมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
เสี่ยนนท์คือจัดเต็มแท้
นำพาขึ้นนักแต่งเพลงมาพบและสัมผัสกับศิลปินหนุ่ม
สุดยอดสุดยอด
ผู้นำทีมงาน ผู้ในนามฉายา
คือจัดเต็มเท่
หมอลำหนุ่มเสียงสีใจ รอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับการมาของธนชัย
วู้ ปาด พี่น้องพี่น้อง ปาดติดถั่ว
โอลา เปา เป็นข้าวแม่ แก้วมานี่
ปา
เสียงเสียงเสีย
ด
ง
สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือขอบคุณพี่น้องโอ้ย ตื่นเต้นน่ากลัว เป็นยังไงล่ะสาวน้อยหนึ่งอ่ะเป็นตาญาติก็เลยสูงอ่ะเป็นไหน เจอสาวน้อยสองเข้าไปเป็นยังไงล่ะได้ล่ะสาวน้อยหนึ่งสูงวะ น่ากลัวสาวน้อยหนึ่งสู้ไหม ปั่นแข่งกีฬาสีวะ คุณนี้เกินไปนะเฮียหน่อย คุณนี่ทำเกินไปนะ แต่ว่ามีข่าวร้ายมาบอกเพลงเมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์มัน โอ้โหยูทูบเบอร์อุตส่าห์เดี๋ยวลองชุดหนึ่งชุดก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายหนึ่งชุดก็ได้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์
สุดยอดความอลังการนะครับผม สุดยอดความอลังการ มากนะครับผมโอ้
อ่า เราต้องขายงานแล้วนะครับเราต้องเปิดแล้ว
ของแท้พี่น้องของแท้
เดี๋ยวรู้ว่าเราอีกเพลงเมื่อกี้
นะครับ
ลงลงเพจ ได้ครับแต่ลงยูทูบไม่ได้ติดลิขสิทธิ์
ครับนี่อันนี้ไปดู
นะครับเสียงรถแจ้งมาแล้วเสียงรถแจ้งไปแล้วเดี๋ยว
อ่านางเอกนะครับผม
บันทึกเป็นเพลงใหม่ นะครับอ่ะพอไม่เป็นไรเดี๋ยวชุดไหนสวยๆเราค่อยว่ากันอีกหนึ่งเพลง
ครับ
ขออนุญาตแดนเซอร์ขออนุญาตดนตรีเพื่อขายงานระเบิดมิส
ครับ สวัสดีครับ โอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอลขอบคุณเฮียเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้พอกันแน่นอนครับข้อมูลความบันเทิงกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้สามหมื่นแล้วครับ
แป๊บเดียวสิ้นเดือนก็สิแสนแล้วเด้นี่
ลำเพลิน
โอ้
ปิดเสียงภาคเอาก็ได้นะครับ
เร็วเกินเร็วเกิน
ปิดเสียง
นี่เลยได้เสมอมาละเมินมาละหาสี่หาพันคน
เออ
ยูทูบเบอร์
เงินเลิศหลาย
แน่ ลีกชาติได้เลย
ครับผม
โอเคครับ
นี่นางเอก
ครับผมอาโซโซโซเสือเดี๋ยวเดี๋ยวนอนนะครับผมอ่ะนึกว่าก่อนแล้วมาจากครับพี่น้องก่อนเราพบความหมาย
อ่า นางเอกซ้อมไปยังครับ อ๋อ
ปากโกปากโก ใจคิดถึงครับ
รอดูเพลงนี้นะครับผม
ละเกียงไปมองดวงจิตเป็น เซ็กตัวเองเป็นตา ปากก็เบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจน้องห่วงของอาย แทนกันเขาลาย ว่าเขาลอ ว่าเขา ลวง แต่ใจห่วงเห็นเขา คิดบ่เศร้า ได้น้อง กูแม่ ขอเสียงคนปากก็ตรงกับใจนั่นแล้ว
เฮียหน่อยครับเฮียหน่อย
ดวงใจ เลยคิดถึงเขาตั้งแต่วันวัน คนที่ใจ ตาที่ตาบอกมาเอง จากก็หลังคือแค่แสนลา ตามใจ ที่ต้องลืมเขา เลือกผู้หญิง มีแต่เขานา ลืมเขา เลือกเขาตาเดินได้นะคิดไปได้ไม่ดี มีเดียวเกี่ยวหัวใจของคนอาสุโกก็คือลูกเองก็เองไปนะปากปากบาเป็นอย่างน้องตัดมือของอาเจ็บแต่น้องต้องการประสวงต่อจอดตั้งแต่หน่อยทวีคุณตั้งเติมความมาลืมก็ได้ผู้มาบอกนะ วอนด้วยความเมตตา เธอจะรักมาก ห่วงเธอทุกวันเจอซ้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนจริง ยิ้มหน่อยนะบอสโจยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะเฮียหน่อยยิ้มหน่อยนะจ๊ะ อย่ารีบหลับตั้งอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต ขาดเธอนี้มันร่างไม่มีชีวัน มามาออกมาออกมาว่าตัวตั้งใจไม่ปากคนในใจคิดถึงแต่เจ้าไอ้เบาพี่ก็สนยับปากคนละกับว่าแก้ตึกก่อนให้ไม่บอกคนบอกพี่เจียงปากที่มาโกเจ้าให้ได้ แต่รักหัวใจ คิดถึงน้อง
อ่าพี่น้องความอลังการ สุดยอดนะครับ สุดยอด สุดยอดครับผม
อ่ะบอสต่อไปถ่ายไม่ได้นะคะ
คร
บอสต่อไปถ่ายไม่ได้นะคะรัอถ่ายชมลุงแท็กซี่กับแฟนของออกเขินสองเพลง
บ สุดยอดครับ ป๋า ครับ ครับฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับผม
เดี๋ยวแจ้งก็ได้ค่ะว่าเพลงไหนถ่ายได้
บ๊ายบาย